คำคมข้อคิดเตือนใจ คุณค่าของความเป็นคน มนุษย์ทุกคนอยู่ได้เพราะกำลังใจ จึงไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องใช้เวลาทำลายผู้อื่น แม้ว่าจะด้วยวิธีอะไรก็ตาม อคติและริษยาไม่เคยทำให้ชีวิตของใครมีความสุข นินทาใส่ร้ายคนอื่น ไม่เคยทำให้ชีวิตของใครได้พบกับโอกาสที่ดีในชีวิต หรือสมหวังเลยสักคน เกลียด โกรธ ทำร้ายคนอื่นในวันนี้ อย่าลืมนะ ว่าบางที เวลาอาจจะหมุนกลับมาทำให้คนที่คุณทำร้ายต้องมาช่วยเหลือคุณก็ได้ เพราะอะไรอะไรมันก็ไม่แน่นอน สิ่งที่แน่นอนคือ อย่าทำร้ายตัวเอง อย่าสุมไฟในหัวใจของตัวเอง อย่าตัดโอกาสดีๆในชีวิต ด้วยการเกลียด โกรธ อิจฉา ริษยา คนที่อยู่รอบตัวของคุณ ชีวิตคุณได้ดี ฉันยินดีด้วย ชีวิตคุณไม่ดี มีอะไรให้ฉันช่วย นี่แหละคือความสุขที่แท้จริง นี่แหละคือค่าของความเป็นคนอย่างสง่างามที่สุด ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ